ตัวอย่างที่สอง ห้างหุ้นส่วนจำกัดมีนายต้องรัก นายสนองรัก เป็นหุ้นส่วน จำกัดความรับผิด ก็คือในห้างส่วนจำกัดเนี่ยนะฮะจะต้องมีหุ้นส่วนอยู่ด้วยกันสองประเภทก็คือหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดกับไม่จำกัดความรับผิดนะฮะแต่ในโจทย์ตรงนี้เนี่ยเขากล่าวแค่เพียงว่านายต้องรักและนายสนองรัก เป็นหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิด นะฮะ ส่วนนางวาสนา เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการก็คือ เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดนั่นเองนะครับอันนี้เราก็ต้องตีความให้ออกนะครับ ในระหว่างดำเนินกิจการอยู่นั้น หุ้นส่วนทั้งหมดก็คือทั้งสามคนเนี่ยนะฮะได้ไปกู้ยืมเงินจากนางหน่อย เพื่อไปเล่นการพนัน เอาไปเล่นการพนันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธรรมดาการค้าขายของห้างเลยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซื้อขายการกู้ยืมในการดำเนินงานของห้างนะฮะ อันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดาการค้าขายของห้างแล้วไปกู้ยืมเงินมาเล่นการพนัน ต่อมาทั้งสามคนนั้นก็ได้ผิดนัดชำระหนี้ นางหน่อยก็คือเจ้าหนี้นะฮะ จะฟ้องห้าง และหุ้นส่วนคนใดให้รับผิดชอบได้บ้างนะฮะคำถามเนี่ย จะฟ้องห้างได้ไหม หรือจะฟ้องหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่ง ฟ้องใครได้บ้างนะฮะอันนี้คือคำถามนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับ วิเคราะห์ได้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของธรรมดาการค้าขายของห้าง นะฮะ ดังนั้น ก็ ห้างไม่ต้องรับผิดชอบนะฮะอันนี้ข้อแรกเลยนะฮะถ้าเกิดเราไปอ้างตามมาตรา หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนี่ย นะฮะ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ มาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์นั้นเป็นของห้างหุ้นส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียน ที่ไม่จดทะเบียน ในมาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์กล่าวว่าอย่างไร ในมาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์กล่าวว่าการใดๆ ผู้ซึ่งเป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งจะทำไปในทางที่เป็นธรรมดาการค้าขายของห้างนะฮะท่านว่าผู้เป็นหุ้นส่วนของทุกคนในห้างก็ย่อมจะร่วมรับผิดด้วยนะฮะโดยไม่จำกัดจำนวนนะฮะ ก็เลยต้องไปอ้างที่มาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ถามว่าทำไมไม่อ้างตามมาตราของห้างส่วนจำกัด ก็เพราะว่าห้างส่วนจำกัดนั้นไม่ได้มีมาตราที่เกี่ยวข้องกับ การที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องธรรมดาการค้าขายของห้างนะฮะ ตรงนี้นะฮะห้างส่วนจำกัดไม่มีหจก.ไม่มี มาตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องดังนั้นเราก็เลยย้อนกลับไปเอามาตรา ก็คือเอาไปใช้ จาก ห้างส่วนสามัญนะฮะตามที่ผมเคยกล่าวไปนะฮะที่ว่า ถ้าในตัวของห้างส่วนจำกัดเองไม่มีก็ต้องย้อนกลับไปดูนะว่าห้างส่วนสามัญที่จดทะเบียนมีไหมถ้าห้างส่วนสามัญที่จดทะเบียนมีก็ใช้กฎหมายของห้างส่วนสามัญที่จดทะเบียนถ้าไม่มีก็ต้องกลับไปใช้ห้างส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนซึ่งในตัวอย่างข้อนี้เนี่ย มันมีอยู่ในห้างส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนเราก็เลยจะต้องเอามาใช้นะฮะ หลักการตรงนี้ทำเอามาจากไหนหลักการตรงนี้เอามาจากมาตราหนึ่งศูนย์ แปดศูนย์ ในมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นั้นอยู่ในกฎหมายของห้างส่วนจำกัด ในมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์กล่าวไว้ว่าอย่างไรนะฮะเรามาดูกันนะครับ ในมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์กล่าวไว้ว่า บทบัญญัติว่าด้วยห้างหุ้นส่วนสามัญข้อใดๆหากมิได้ยกเว้นหรือแก้ไขเปลี่ยนแปลงไปโดยบทบัญญัติแห่งหมวดสามนี้ท่านให้นำมาบังคับใช้แก่ห้างส่วนจำกัดด้วย ดังนั้นในโจทย์ข้อนี้จึงต้องอ้างมาตรากฎหมายก็คือหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะที่อยู่ในห้างส่วนจำกัดแล้วก็หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ที่อยู่ในห้างส่วนสามัญที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับเนี่ยนะฮะ คือการอ้างหลักกฎหมาย มาตอบนะครับข้อสอบข้อนี้ก็เป็นแนววินิจฉัยนะครับดังนั้นเรามาดูคำตอบกันนะครับ ส่วนที่หนึ่ง ก็อ้างหลักกฎหมายก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันมีหลักกฎหมายหลายข้อนะฮะผมก็จะเขียนหัวข้อนี้เลยว่าจากปัญหาดังกล่าวประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีหลักว่า ก็คือมีหลักการว่าอะไรบ้างนะฮะ คือมันมีการอ้างหลักกฎหมายหลายข้อก็จะมีบรรทัดนี้เกิดขึ้นมา ก็อ้างเลยฮะ ตามมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์บทบัญญัติว่าด้วย ห้างส่วนสามัญข้อใดๆหากมิได้มีการยกเว้นแก้ไขเปลี่ยนแปลง โดยบทบัญญัติแห่งหมวดสามนี้ ท่านให้นำมาบังคับ แห่งกฎหมายห้างหุ้นส่วน จำกัดนะฮะ อันนี้นะฮะ คราวนี้ก็แล้วจะไปใช้มาตราไหน ก็อ้างอีกนะฮะมาตราที่เกี่ยวข้องที่เราเอามาใช้ มาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์การใดๆอันผู้เป็นหุ้นส่วนคนใดคนหนึ่งจะทำไปในทางธรรมดาการค้าขายของห้าง ท่านว่าผู้เป็นหุ้นส่วนหมดทุกคนจะต้องร่วมรับผิด โดยไม่จำกัด นะฮะเนี่ยโดยไม่จำกัด อันนี้ก็คือเอามาใช้นะครับ แต่ข้อนี้เนี่ยเป็นการกู้ยืม ที่เป็นการส่วนตัวเพราะเอาไปเล่นการพนันนะฮะ ดังนั้นก็แปลว่า ห้างไม่ต้องรับผิดชอบนั่นเองนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการกู้ยืมเงินส่วนตัวนะครับ ต่อไปเรามาดูการวินิจฉัยกันนะครับ ในการวินิจฉัยก็ลอกโจทย์นะฮะเป็นข้อปัญหามา ตามข้อเท็จจริงห้างส่วนจำกัดมีนายต้องรักนายสนองรักเป็นหุ้นส่วนจำกัดนะฮะก็คือรับผิดชอบแบบจำกัด และมีนางวาสนาเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ ในระหว่างดำเนินกิจการนั้น หุ้นส่วนทั้งหมดได้ไปกู้ยืมเงินนางหน่อยเพื่อไปเล่นการพนัน ต่อมาผิดนัดชำระหนี้ อันนี้นะฮะก็คือในส่วนแรกก็คือลอกข้อปัญหามา ต่อไปก็การเชื่อมโยงและอ้างหลักกฎหมายเข้าไปนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ไม่มีบทบัญญัติกฎหมายโดยเฉพาะ ของตัวเองนะฮะ ต้องนำบทบัญญัติกฎหมาย ห้างหุ้นส่วนสามัญมาใช้ตามมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะฮะ ก็คือต้องไปเอากฎหมายของห้างส่วนสามัญมาใช้ เนื่องจากหนี้ดังกล่าวเกิดจากการกู้ยืมเงินส่วนตัว ดังนั้นเจ้าหนี้จะฟ้องห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่ได้เพราะไม่ใช่หนี้ที่เกิดจากธรรมดาการค้าขายของห้างหุ้นส่วน ตามมาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ อันนี้ก็คือการเชื่อมโยงและอ้างกฎหมายนะฮะ สุดท้าย ก็เป็นการตอบคำถามนะฮะคำถามก็ถามว่า ฟ้องห้างได้ไหม แล้วก็ฟ้องหุ้นส่วนคนใดได้บ้างนะฮะคำตอบก็คือดังนั้นเจ้าหนี้ฟ้องห้างไม่ได้ ฟ้องได้แค่เพียงนายต้องรักนายสนองรักและนางวาสนาให้รับผิด โดยตรงตามสัญญาเงินกู้เท่านั้นนะครับ เนี่ยนะฮะสามส่วนย่อยๆในการวินิจฉัย ต่อไปก็สรุปเลยนะฮะก็คือคำตอบ ก็คือเจ้าหนี้ฟ้องห้างไม่ได้ฟ้องได้แค่เพียงนายต้องรักสนองรัก แล้วก็วาสนาให้รับผิดชอบ โดยตรงตามสัญญาเงินกู้เท่านั้นนะครับ